คู่มือสำหรับมือใหม่ Nintendo Switch มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยนะครับ ก็คือเวลาเราซื้อเกม เกมแผ่นแท้มือหนึ่งนะครับ เขาจะห่อซีลโรงงานเอาไว้ ซึ่งแผ่นตัวนี้นะครับ เราจะซื้อในเมืองไทย หรือว่าซื้อในต่างประเทศนะครับ สังเกตว่าจะเป็นซีลแบบเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งตัวพลาสติกมันจะต่างกับเวลาเราไปซื้อหนังสือตามร้านหนังสือนะครับ เวลาเพื่อนๆแกะซีลนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ หาของอะไรคมๆนะครับกรีดไปบางๆนะครับ ซีลมันก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับพอ packing มันหลุดออกมาเรียบร้อยนะครับ เราจะประกอบลงไปใหม่ อันนี้ไม่ได้แล้วนะครับผม เพราะว่าพลาสติกนี่แกะแล้วแกะเลย สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในกล่องเกม บางครั้งนะครับ บางแผ่นเกมก็จะแถมแผ่น ซี ดี หรือว่าบางทีก็แถมพวงกุญแจมาให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆก็เวลาแกะก็ระมัดระวังนะครับ เปิดกล่องออกมาก็อาจจะมีของแถมอยู่ข้างใน แต่ว่าเกมนี้นะครับ ผู้ผลิตเขาก็ไม่ได้แจ้งว่าจะมีของแถมพวกนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเปิดเกมออกมานะครับ ข้างในก็จะมีแค่แผ่นเกม แล้วก็อาจจะมีแผ่นคู่มือนิดๆหน่อยๆใส่เอาไว้นะครับ อันนี้คือเรื่องปกติของแผ่นเกมของ Nintendo Switch นะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆแผ่นก็จะเป็นรูปแบบคล้ายๆแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราแกะแผ่นเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนเราก็คงอยากจะใส่ลงไปในเครื่อง Nintendo Switch นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำนะครับ แนะนำว่าให้ต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วทีนี้พอเราใส่แผ่นเกมลงไปนะครับ บางครั้งนะครับ แผ่นเกมที่เราซื้อมาเขาจะมีอัปเดตมาให้นะครับ ซึ่งอัปเดตตรงนี้อาจจะมาตั้งแต่วันแรกที่เราซื้อเกมเลย หรืออาจจะมีหลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะทยอยส่งมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะกดอัปเดตนะครับ ก็เราสามารถกดได้จาก Joy-Con กดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัวดาวน์โหลดได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้น downloading ตามในคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆได้คอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ เช่นทางผู้ผลิตเขาได้รับรู้ละว่าผู้เล่นมีปัญหาอาจจะมีบั๊กหรือว่ามีปัญหาเวลาเล่นเกมต่างๆนะครับ เขาก็จะแก้ไขในอัปเดตให้ หรือบางทีเขาอาจจะแจกฉากใหม่ๆ แจกคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเข้ามา ซึ่งตรงนี้เป็นการอัปเดตฟรีๆเลยนะครับ เราก็จะได้เนื้อหาที่อัปเดตตลอดเลยในเกมของเราหลังจากนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อเกมมาแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำอันต่อมาก็คืออย่าลืมกดรับเหรียญนะครับเหรียญตัวนี้มันมาจากในเกมนะครับ เพราะว่าเกมแต่ละเกมนะครับ เขาก็จะมีเหมือนกับของแถมนิดๆหน่อยๆให้เรานะครับ ก็คือเป็นเหรียญเอาไว้สำหรับซื้อเกมดิจิตอลหรือว่าซื้อคอนเทนต์ใน eShop ข้อดีก็คือเวลาถ้าเพื่อนๆได้เหรียญตัวนี้มานะครับ มันสามารถแทนเสมือนเป็นเงินจริงได้เลย แต่ทีนี้มันก็มีข้อจำกัดนะครับ ว่าตัวเหรียญตัวนี้มันจะให้ในบางเกมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติถ้าเราซื้อเกมมาแล้วเกิดเกมนั้นออกมานานสักหน่อยบางทีเหรียญมันก็หมดอายุไม่มีแล้วนะครับวันตรงนี้เวลาเพื่อนๆซื้อเกมมานะครับ ก็ลองกดรับเหรียญดูก่อนนะครับ ถ้ารับเหรียญได้เราก็จะได้เหรียญมาอย่างตัวนี้ผมได้มาก็คือ หกสิบ เหรียญทองนะครับ ก็คือมูลค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งผมก็สามารถเอาเงินตรงนี้ไปใช้ในการซื้อคอนเทนต์ต่างๆ หรือซื้อเกมดิจิตอลในช็อปของที่ผมสมัครตัว user เอาไว้ได้นะครับ ทีนี้ใน Nintendo eShop นะครับ เพื่อนๆถ้ากดลงไปแล้วเกิดมันไม่ขึ้นมา แสดงว่าเพื่อนๆอาจจะเลือกช็อปที่เขาไม่รองรับนะครับ เช่นอาจจะเลือกประเทศไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้ช็อป eShop ประเทศไทยยังไม่มี แนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะใช้แบบของผมนะครับ ผมใช้ของโซน ยู เอส ก็สามารถเลือกโหลดคอนเทนต์ได้นะครับ ตัวช็อปตรงนี้เราสามารถย้ายประเทศย้ายไปย้ายมาได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดเรา เข้าใจเรื่อง eshop แล้วนะครับ เลือกโซนได้เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดที่ต้องระมัดระวังอันต่อมาก็คือในตัวอัปเดตนะครับ ปกติเครื่อง Nintendo Switch เขาจะมีอัปเดตเฟิร์มแวร์ แต่ทีนี้สิ่งที่เพื่อนๆมักจะลืมกันก็คือตัวเฟิร์มแวร์ที่ให้มาจะมีอัปเดตจอยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ Joy-Con ที่เราใช้งานนะครับ มันจะต้องอัปเดตเพื่อแก้ปัญหาเรื่องการส่งพลังงาน การส่งสัญญาณ หรือว่าการจับ ตัวสัญญาณต่างๆนะครับ เวลามันเกิดขัดข้องขึ้นมา เพราะฉะนั้นอัปเดตตัวนี้มันก็จะแก้ปัญหาต่างๆที่ผู้ผลิตเขาพบเจอนะครับ เวลาเรากดอัปเดตก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็แค่กดเข้าไปตามที่ในคลิปก็จะได้อัปเดตละ แต่จุดที่ต้องระวังก็คือเวลาเราอัปเดต Joy-Con นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใส่ Joy-Con ลงไปที่หน้าจอนะครับ มันจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมใส่ Joy-Con ละ พอเราใส่ Joy-Con เรียบร้อยแล้วกดอัปเดตนะครับ อัปเดตมันก็จะเข้าไปที่ Joy-Con นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวของเรามันเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว มันก็จะแจ้งเราละว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุด คล้ายๆกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อจอยโปรมานะครับ แล้วเรากดอัปเดต มันจะไม่ขึ้นนะครับผม เพราะว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ต่อสายนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือต้องเอาจอยโปรของเรานะครับ แล้วต่อสาย ยู เอส บี เข้าไปที่ Dock Mode นะครับ ก็คือไอ้ตัวที่ต่อกับทีวีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆต่อเรียบร้อยปุ๊บนะครับ แล้วก็เอา Nintendo Switch ใส่ลงไปในเครื่อง Dock Mode นะครับ แล้วก็กดจากหน้าจอทีวีให้มันอัปเดตนะครับ เราก็จะอัปเดตได้ หลังจากนี้นะครับเวลาเราเล่นทีวีโหมดนะครับ สิ่งที่เราเจอเป็นประจำเลยก็คือเครื่องมันชอบร้อนนะครับ เพราะว่าอากาศเมืองไทยมันก็ร้อน แล้วระบบ Nintendo Switch มันก็ร้อนนะครับ มันเลยต่างฝ่ายต่างร้อน เพราะฉะนั้นผมมักจะใช้วิธีง่ายๆเลยก็คือแกะฝาหลังออกนะครับ ก็คือเปิดให้อากาศมันไหลเวียนนะครับ ตัวฝาหลังตรงนี้เพื่อนๆจะเปิดทิ้งเอาไว้ก็ได้ หรือเพื่อนๆจะแกะตัวเปลือกมันด้านหลังออกก็ได้นะครับ การระบายความร้อนที่ดีมันขึ้นอยู่กับอากาศรอบๆนะครับ เช่น ถ้าเพื่อนๆอยู่ในห้องแอร์ มันก็จะอุณหภูมิลดลง แต่ถ้าเพื่อนๆอยู่ในห้องที่ไม่ได้เปิดแอร์ อาจจะเปิดพัดลมช่วยให้เขาระบายความร้อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราเล่นเกมไป ตัวเครื่องมันจะยิ่งร้อน ยิ่งเราเล่นนานเท่าไหร่ ตัวเครื่องมันก็จะยิ่งร้อนจีเลยนะครับ วันตรงนี้เราก็ต้องช่วยเขาในการระบายความร้อนนะครับ สิ่งสำคัญต่อมาก็คือ ถ้าเกิดบางคนบอกว่า เอ๊ะ เคยเจอไอ้พวกอุปกรณ์เสริมที่มันเป็นพัดลม เอามาติดดีไหม ก็แล้วแต่ได้เลยนะครับผม ถ้าเราคิดจะติดก็ต้องรู้ไว้ว่ามันไม่เย็นแบบพัดลมที่เราเป่านะครับ แต่ว่ามันจะช่วยระบายความร้อน แต่เวลาเราติดนะครับ เราก็ต้องติดในที่ที่อากาศถ่ายเทด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดเราสามารถระบายความร้อนได้โดยการมีระบบถ่ายเทที่ดีนะครับ เช่น เปิดแอร์ เปิดพัดลมช่วยเขา มันก็จะทำให้ Nintendo Switch สามารถรันเครื่องได้นานๆนะครับ โดยเครื่องไม่ร้อนจนเกินไป อีกตัวหนึ่งที่มักจะลืมกันนะครับ ก็คือวิธีใส่ตัว strap หรือว่าตัวสายคล้องมือของ Joy-Con นะครับ ในสายคล้องมือนะครับ มันจะมีเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบ เราจะหยิบเข้ามาใส่ในจอยด้านขวา หรือว่าจอยด้านซ้ายก็ได้นะครับผม เวลาเราใส่เราก็แค่สังเกตว่าให้เครื่องหมายมันเหมือนกัน เช่น บวกกับบวกเหมือนกันก็ใส่กันได้ ลบกับลบเหมือนกันก็ใส่กันได้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัว strap ตัวนี้มันสามารถจะใส่ได้ทั้งจอยทั้งสองฝั่งเลยแต่ที่ปัญหาที่เราเจอคือบางทีตัวเราเองนี่แหละเผลอเลอ หรือบางทีอาจจะเป็นพวกน้องๆที่เขามาเล่นกับเราแล้วเขามาใส่จอยแล้วใส่ผิดด้านนะครับ อย่างกรณีตอนนี้ใส่ผิดแล้ว หลายคนตกใจนะครับ ไปดึงไปง้างไปอะไรมันจนจอยชำรุดจอยพังเสียดายนะครับ วิธีแก้ง่ายๆเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหานี้นะครับ เพื่อนๆแค่ไปสำรวจดูก่อนนะครับว่า ไอ้ปุ่มสีขาวๆมันล็อกอยู่ไหม ถ้าเกิดสมมุติถ้ามันล็อกอยู่เพื่อนๆก็ปลดล็อกนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆพลิกจอยมาด้านหลังนะครับ เราจะเห็นปุ่มสีดำนะครับ เรากดเอาไว้นะครับ ปุ่มสีดำที่ปกติเราไว้ถอดตัวสายคล้องนะครับ กดค้างไว้เลยนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเลื่อนช้าๆ เหมือนเวลาเราถอดจอยธรรมดานะครับ ทำง่ายๆแบบนี้เองนะครับ ไม่ต้องไปฝืนอะไร แล้วสุดท้ายจอยที่เราใส่กลับด้านกัน มันก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม โดยที่ไม่ได้ชำรุดอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ใส่กลับด้าน อย่าตกอกตกใจนะครับ เราแก้ปัญหาด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถใช้จอยเอาไว้เล่นกับเกมของเราได้ตามปกติ หลังจากนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ Joy-Con เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะเจอเป็นปัญหาบ่อยๆเลยก็คือ เราจะไม่กล้ากดมันลงไปนะครับ จริงๆตัวอนาล็อกของมันนะครับ นอกจากจะโยกไปบนล่างซ้ายขวาได้แล้วนะครับ ปุ่มมันสามารถกดลงไปตรงๆได้เลยนะครับ เหมือนเพื่อนๆกดปุ่ม A B X Y นะครับ เรากดลงไปกดตรงๆได้เลยนะครับ ปุ่มตัวนี้บางเกมนะครับก็ใช้ในการวิ่ง บางเกมก็ใช้ในการย่อตัว บางเกมก็ใช้ในการกดเมนูเพิ่มเติมนะครับ เพราะเราสามารถกดลงไปได้เลยนะครับ การกดลงไปคือไม่ได้โยกขึ้นโยกลงโยกซ้ายโยกขวานะครับ เหมือนเรากดปุ่มธรรมดาเลยนะครับจอยโปรก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถกดย้ำลงไปได้เลยนะครับวันตัวปุ่มพวกนี้นะครับก็เป็นอีกอันนึงนะครับที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอออนาล็อกมันยกบนล่างซ้ายขวานี่จริงๆมันกดลงไปได้ด้วยนะครับ กลายเป็นปุ่มที่ซ่อนอยู่อีกปุ่มหนึ่งนะครับวันถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยลองใช้อย่าลืมลองดูนะครับผมวันมือใหม่ส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ว่าปุ่มมันกดลงไปได้ ตอนนี้เราก็รู้กันแล้วนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือตรงขาตั้งนะครับ ด้านหลังขาตั้งเขาจะมีช่องเอาไว้ให้ใส่ memory นะครับ ถ้าเรามี memory SD card เราก็ใส่เพิ่มได้นะครับ เวลาเราใส่เราก็เสียบเข้าไป ถ้าเราจะแกะออกเราก็เสียบเข้าไปอีกทีนะครับ มันก็จะมีสปริงเด้งออกมา อย่าไปงัดมันออกมานะครับผมใช้วิธีเสียบดันเข้าไป ทีนี้ใน memory นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าเราต้องการจะมีเมมเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆก็ดูคลิปที่ผมทำเรื่องคลิปเพิ่มเมมได้เลยนะครับ ผมก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมเยอะแยะเลย ทีนี้วิธีปิดเครื่องนะครับ หลายๆคนชอบกดปุ่ม power sleep mode นะครับ การ sleep mode มีข้อดีก็คือมันจะพักหน้าจอ แล้วมันก็จะช่วยในเรื่องที่ถ้าเราดาวน์โหลดคอนเทนต์ใน eShop อยู่ มันก็ยังโหลดให้เราตามปกตินะครับ การ sleep mode ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่บ่อยครั้งนะครับ บางคนเข้าใจว่าการ sleep mode คือการปิดเครื่อง แล้วเราก็ปล่อยมันทิ้งไว้ไม่ได้เล่น จนสุดท้ายพอมาเปิดเปิดไม่ติดเลย วิธีแก้ง่ายๆไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือเอาสายชาร์จนี่แหละ ชาร์จมันไปนานๆเลยนะครับ เพื่อเพิ่มประจุอาจจะชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับ พอประจุมันกลับมาแล้วทีนี้เครื่องมันก็จะเปิดได้ตามปกตินะครับ ส่วนถ้าเกิดใครที่ sleep mode แล้วเจอปัญหานี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เวลาเราจะปิดเครื่องนะครับ ให้กดปุ่ม power ค้างไว้นะครับ กดค้างไว้จนกระทั่งมันจะขึ้นเมนูใหม่ขึ้นมา ก็คือมันจะมีให้เราเลือก power option นะครับ ตรงนี้นะครับผมให้เพื่อนๆเลือกมาที่ turn off เนี่ยครับวิธีปิดเครื่องที่ถูกต้องนะครับผม ทีนี้ในส่วนของตลับเกมนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะใส่ในกล่องต่างๆก็ได้นะครับ ของผมก็จะใส่ซองกันชื้นเอาไว้มันจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับ สุดท้ายนี้ช่องนี้นะครับก็เป็นช่องเปิดใหม่นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามได้เลยนะครับผม เราเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ